กิจกรรมเปิดบ้านโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมโรงเรียนบ้านยางสักกระโพหลุ่ม โรงเรียนบ้านยางสักกระโพหลุ่มตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลยางสักกระโพหลุ่ม อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษานางกชมนอยู่สุข วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความสมดุลทั้งด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญา ด้วยนวัตกรรมทางการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เสริมสร้างทักษะอาชีพและสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่วิถีชีวิตที่เป็นสุขอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรมการส่งเสริมกิจกรรมทักษะการงานอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพและการสร้างรายได้ให้กับตนเอง แก้ไขปัญหา Zero Dropout ส่งเสริมนโยบายการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยครูทุกคนมีนวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนเป็นนวัตกร ภายใน เอฟ เอฟ พี ดี คา ผู้อำนวยการมีนวัตกรรมหลัก ชุมชนมีส่วนร่วมจากความยั่งยืนของคุณธรรม การดำเนินกิจกรรมภายใต้ เอฟ เอฟ พี ดี คา และ วาย เอส พี แอล Model ส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อนักเรียนและสถานศึกษา เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนทุกคนให้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง มีทักษะด้านต่างๆ มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี และเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติ เป้าหมายการดำเนินกิจกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนและแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัว สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ วิธีการดำเนินกิจกรรม โดยมีขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพด้วยแนวคิด วาย เอส พี แอล วิเคราะห์บริบทและศักยภาพของเยาวชน ออกแบบกิจกรรมพัฒนาทักษะ ทดลองและฝึกปฏิบัติจริง สะท้อนผลและพัฒนาต่อเนื่อง จากนวัตกรรมการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษานำสู่กิจกรรมและโครงการจัดการเรียนรู้และเพิ่มทักษะอาชีพให้กับนักเรียนอย่างเป็นระบบภายใต้ วาย เอส พี แอล Model ภายในงบประมาณโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมใช้อย่างคุ้มค่าถูกต้องตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ขายให้ผู้ปกครอง รายได้สู่นักเรียนทุกคน Learning to Earning กิจกรรมภายใต้ วาย เอส พี แอล Model ทั้ง สิบสี่ กิจกรรมได้ดำเนินกิจกรรมตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง แซนด์วิชหรรษา กิจกรรมที่ สอง ไข่เค็มแห้งกลิ่นสมุนไพร กิจกรรมที่ สาม แจ่วบองปลาร้า กิจกรรมที่ สี่ ขนมไทยสร้างอาชีพ กิจกรรมที่ ห้า น้ำสมุนไพร กิจกรรมที่ หก ส่งเสริมทักษะช่างเชื่อมเหล็ก กิจกรรมที่ เจ็ด ประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมที่ แปด ข้าวจี่สมุนไพร กิจกรรมที่ เก้า สบู่สมุนไพรสร้างรายได้ กิจกรรมที่ สิบ น้ำยาล้างจาน กิจกรรมที่ สิบเอ็ด นวดประคบสมุนไพร กิจกรรมที่ สิบสอง อาหารคาวภาคอีสาน กิจกรรมที่ สิบสาม เซิ้งบุญบั้งไฟกลองยาวแห่เทียนพรรษาน่าชื่นชมศิลปะเมืองอุบลราชธานี กิจกรรมที่ สิบสี่ คัดแยกขยะเรื่องขยะไม่อยู่คนอยู่ชื่นใจตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำงานการทำกิจกรรมต่างๆ จากการลงมือทำจริงเรียนรู้การทำงานเป็นทีมได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำกิจกรรมเกิดทักษะสำคัญทั้ง hard skill และ soft skill ครูได้เรียนรู้จากตัวผู้เรียนโดยตรง เพราะทุกกระบวนการในการทำกิจกรรมนักเรียนจะมีส่วนร่วมคิดตัดสินใจลงมือทำแก้ปัญหาประเมินผลร่วมกันกับครูผู้สอนพัฒนาทักษะด้านการเป็นโค้ชและที่ปรึกษามากกว่าการเป็นผู้สอนเพียงอย่างเดียวได้เรียนรู้การสร้างความร่วมมือกับแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนเช่นชุมชนและผู้ประกอบการโรงเรียนนำผลการประเมินจากการดำเนินงานเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรมเพื่อให้สอดคล้องและตอบสนองกับความต้องการในการเรียนรู้ของผู้เรียนเพิ่มขึ้นกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงอาชีพที่มีชีวิตมีการเรียนการสอนเชื่อมโยงกับโลกของงานจึงส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนชุมชนและภาคีเครือข่าย รางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ส่งผลให้นักเรียนไม่มีการออกกลางคันและยังส่งเสริมอาชีพนักเรียนรักการเรียนมีรายได้ด้วยอาชีพ สอง รางวัลวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม สาม รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม สี่ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสี่ดาว ห้า รางวัลนักเรียนไทยต้นแบบสุขภาพดีรุ่นที่ เจ็ด หก รางวัลโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรักษาเพชรปีที่หนึ่ง